ถ้าคุณถูกดูถูกมาตลอดชีวิต จนวันที่ความลับถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน และคนที่เคยหัวเราะเยาะคุณ ต้องก้มกราบอยู่แทบเท้า คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวนี้จะทำให้คุณขนลุก และไม่มีวันลืม เธอเดินเข้ามาในห้องประชุมใหญ่ สายตาของทุกคนหันมามองอย่างเหยียดหยาม เสียงกระซิบดังขึ้นเหมือนฝนโปรย ผู้หญิงบ้านนอกอย่างเธอไม่มีวันสำเร็จหรอก หัวใจของเธอสั่นแรงแต่สายตายังคงแน่วแน่ แสงไฟส่องกระทบใบหน้าทำให้ทุกคนเห็นร่องรอยความเหน็ดเหนื่อย มือของเธอกำแฟ้มเอกสารแน่นจนเส้นเลือดปูด ทุกก้าวที่เดินไปเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด ผู้ชายชุดสูทด้านหน้าหัวเราะเยาะ คนอย่างเธอไม่มีคุณค่าให้เราฟัง เสียงหัวเราะของเขาก้องไปทั่วห้องเหมือนดาบที่ฟันลงกลางใจ แต่เธอไม่ถอย เธอเปิดแฟ้มเอกสารออก ภาพตัวเลขและหลักฐานฉายขึ้นบนจอใหญ่ เสียงในห้องเงียบกริบ ทุกคนจ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง อากาศหนาวเย็นแต่เหงื่อบนหน้าผากของพวกเขาเริ่มไหล เก้าอี้ถูกเลื่อนเสียงเสียดสีดังน่าขนลุก คนที่เคยหัวเราะกลับนั่งก้มหน้า มือสั่นจนไม่อาจจับปากกาได้ เธอยืนตรงกลางห้อง ดวงตาเธอเย็นชาเหมือนคมมีด ความเงียบหนาหนักเหมือนกำแพงบดขยี้หัวใจของทุกคน ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใดออกมา วินาทีนั้น ผู้ที่เคยดูถูกกลับลุกขึ้นยืน เขาก้าวช้าๆเข้ามาหาเธอ ดวงตาแดงก่ำเหมือนถูกกดดันจนไร้ทางออก เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ พื้นห้องสะท้อนเสียงชัดเจน คนทั้งห้องมองภาพนั้นด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครเชื่อว่าคนที่เคยย่ำยีเธอต้องก้มกราบ เสียงหายใจของทุกคนในห้องประชุมดังชัด เหมือนทุกลมหายใจกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง แววตาหลายคู่สั่นไหว ริมฝีปากของบางคนซีดเผือดจนแทบไร้สี เธอไม่ขยับแม้แต่น้อย ยืนสูงเหนือคนที่คุกเข่า หัวใจเธอเต้นช้าลงกลับนิ่งสงบ แต่เสียงก้องในความทรงจำยังดังขึ้นเรื่อยๆ คำด่าที่เคยฝังลึก คำเยาะเย้ยที่เคยแทงใจ ภาพตัวเองในวันนั้นที่ยืนอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะ กลับมาทำให้ร่างกายสั่น เธอยกสายตามองไปยังอีกฝั่งของห้อง เก้าอี้แถวหน้าเต็มไปด้วยผู้คนที่เคยร่วมมือดูถูกเธอ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหลือความมั่นใจ ทุกคนก้มหน้าเหมือนเด็กที่ถูกจับผิด บางคนเม้มปากแน่นจนเลือดซึม เสียงกระดาษแฟ้มดังเบาๆเมื่อเธอพลิกหน้าใหม่ ข้อมูลทุกบรรทัดคือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เธออ่านตัวเลขออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ทุกคำเหมือนค้อนที่ทุบลงบนศีรษะของพวกเขา เสียงกดปากกาดังที เสียงรองเท้าสะกดพื้นเบาๆทุกความเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แสงจากจอทำให้ใบหน้าของคนที่คุกเข่าเต็มไปด้วยเหงื่อ หยดน้ำไหลลงช้าๆตามกรอบหน้า เขาพยายามเอื้อมมือแตะที่ปลายกางเกงของเธอ เหมือนร้องขอความเมตตา แต่เธอไม่แม้แต่จะมองลงไป บรรยากาศในห้องหนาวเย็น แต่ในอกของทุกคนกลับร้อนราวกับไฟเผา เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่ง แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะไอ ความเงียบกินพื้นที่เหมือนหลุมดำ เธอหันไปสบตากับชายสูงวัยที่นั่งหัวโต๊ะ เขาคือคนที่มีอำนาจที่สุดในห้อง เคยเป็นคนเอ่ยคำว่า ผู้หญิงอย่างเธอไม่มีค่าพอจะอยู่ที่นี่ วันนี้แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น มือสั่นจนทำแก้วน้ำล้ม หยดน้ำเย็นกระเซ็นบนพื้น เสียงตกกระทบก้องสะท้อนเหมือนระฆังปลุกทุกคนให้ตื่น เธอก้าวไปข้างหน้า รองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังกังวาน ทุกก้าวเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ผู้คนขยับตัวหนีโดยไม่รู้ตัว เหมือนร่างของเธอมีแรงกดดันมองไม่เห็นที่บังคับให้ทุกคนถอย เธอหยุดยืนตรงหน้าโต๊ะหัวหน้าใหญ่ ดวงตาเย็นชาเหมือนแสงมีดคม ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ แต่ทุกคำออกมาชัดเจนจนแทงลึกถึงกระดูก วันนี้ไม่ใช่ฉันที่ต้องก้มหน้า เสียงในห้องระเบิดขึ้นทันทีที่ประโยคสิ้นสุด บางคนเผลออุทานเสียงหลุดออกมา บางคนรีบลุกขึ้นยืนด้วยความสับสน และชายสูงวัยตรงหน้ายกมือขึ้นสั่น เขากดลงกับโต๊ะเสียงดังสะท้อน เหมือนแรงสุดท้ายของคนที่กำลังจะพังทลาย แววตาเขาเต็มไปด้วยความอับอาย ริมฝีปากแห้งผากไม่สามารถเปล่งเสียง เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ทุกสายตาในห้องจับจ้องราวกับถูกสะกด และทันใดนั้น เขาก็คุกเข่าลงต่อหน้าเธอ เสียงตกกระทบพื้นแข็งชัดเจน เหมือนประกาศชัยชนะของเธอ ผู้คนรอบห้องอ้าปากค้าง บางคนถึงกับมือสั่นจนแฟ้มร่วงลงจากโต๊ะ ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด เพราะภาพที่เห็นตรงหน้าคือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง เสียงหัวใจของทุกคนในห้องประชุมเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกมาจากอก ทุกคู่ตาจ้องภาพตรงหน้า ชายผู้มีอำนาจที่สุดกำลังก้มศีรษะต่อผู้หญิงที่พวกเขาเคยเหยียดหยาม เธอยืนอยู่อย่างสงบนิ่ง สายตาคมกริบของเธอไม่สั่นไหว แต่ลึกในใจความเจ็บปวดเก่ากำลังไหลย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของวันวานดังชัดในหู ภาพที่เธอถูกผลักถูกตะคอกถูกบอกว่าไร้ค่า กลับมาซ้อนทับกับภาพตรงหน้า จนดวงตาเธอแสบเหมือนมีไฟเผา คนที่เคยหัวเราะใส่ ตอนนี้นั่งตัวแข็งเหมือนหิน บางคนก้มหน้าจนหน้าผากเกือบแตะโต๊ะ บางคนแอบเอามือปิดหน้าเพราะไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตาที่เริ่มริน ความอับอายปกคลุมทั้งห้อง หนักจนแทบไม่มีใครหายใจออกมาได้เต็มปอด เธอสูดลมหายใจช้าๆ อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศไหลเข้าสู่ปอด แต่ร่างกายกลับร้อนราวกับไฟ ความรู้สึกขมปร่าที่สะสมมานานกำลังระเบิดออก ริมฝีปากของเธอค่อยๆขยับ น้ำเสียงนิ่งเรียบแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันที่ไม่มีใครต้านได้ นี่คือผลของการดูถูกและนี่คือวันที่ความจริงกลืนกินพวกคุณ เธอยกมือชี้ไปที่หน้าจออีกครั้ง ภาพหลักฐานชุดใหม่ปรากฏขึ้น เป็นรายชื่อการกระทำที่ซ่อนเร้น ความลับสกปรกที่ไม่มีใครอยากให้ถูกเปิดเผย ชื่อเหล่านั้นค่อยๆปรากฏทีละบรรทัด เหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางหัวใจ เสียงหายใจดังหอบ บางคนรีบคว้าโทรศัพท์เพื่อโทรหาผู้ช่วย แต่กลับสั่นจนกดตัวเลขไม่ถูก บางคนพยายามลุกออกจากห้อง แต่ขากลับแข็งราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ ความจริงทำให้พวกเขาไร้เรี่ยวแรง ชายสูงวัยที่คุกเข่าอยู่เงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ เสียงสั่นพร่าเล็ดรอดออกมา โปรดยกโทษให้เรา ประโยคนั้นก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่า ทุกคนที่เคยหัวเราะกลับต้องตัวสั่น เพราะไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเขาพูดเช่นนี้ เธอก้าวถอยหนึ่งก้าว แสงไฟสาดลงบนร่างเธอ ราวกับเธอคือผู้พิพากษาในความมืด ความเงียบปกคลุมเหมือนม่านหนาทึบ จนแม้แต่เสียงเครื่องปรับอากาศยังเหมือนหยุดหมุน แล้วเสียงเก้าอี้เลื่อนก็ดังขึ้นทีละตัว คนที่เคยเป็นผู้ร่วมสมคบกันทีละคน เริ่มขยับลงจากเก้าอี้ บางคนคุกเข่าตาม เสียงเข่ากระแทกพื้นแข็งก้องสะท้อน ห้องทั้งห้องกลายเป็นภาพของคนมากมายก้มศีรษะ ต่อผู้หญิงเพียงคนเดียว ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ไม่ใช่เพราะตกใจ แต่เพราะร่างกายสั่นสะท้านกับความจริงตรงหน้า ภาพที่เธอเฝ้าฝันเห็นมาตลอดชีวิต บัดนี้กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา และในวินาทีนั้นเอง เธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนลึกๆในอก ไม่ใช่เพียงความสะใจ แต่เป็นความจริงที่น่ากลัวว่า พลังที่เธอถืออยู่ตอนนี้ มันสามารถทำให้ทุกคนพังทลายลงได้เพียงคำพูดเดียว เธอยืนนิ่งอยู่กลางห้องประชุม เสียงหายใจของคนทั้งห้องดังสะท้อนราวกับเสียงลมกรรโชก ทุกสายตาก้มต่ำ ภาพที่เกิดขึ้นเหมือนห้องนี้ถูกพลิกกลับด้าน จากที่เคยเป็นเธอที่ถูกเหยียดหยาม วันนี้กลับเป็นเธอที่ยืนอยู่เหนือทุกคน หัวใจเธอเต้นช้าแต่หนัก ทุกจังหวะเหมือนเสียงกลองศึก ภาพตรงหน้าคือกลุ่มคนที่เคยผลักไส ตอนนี้ก้มศีรษะกับพื้นแข็งเย็นเฉียบ เสียงเข่ากระแทกดังเป็นระยะ ก้องสะท้อนราวกับบทลงโทษจากฟ้า เธอก้มมองแฟ้มในมือ เอกสารที่เต็มไปด้วยความจริงอันโหดร้าย ทุกแผ่นกระดาษเหมือนเปลวไฟ พร้อมจะเผาผลาญชื่อเสียงและชีวิตของใครก็ตามที่อยู่ในนั้น เธอรู้ เพียงคำพูดจากปากเธอ ก็สามารถทำลายพวกเขาให้ย่อยยับภายในไม่กี่วินาที ร่างกายเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะแรงสะท้อนของอำนาจที่เพิ่งค้นพบ ลมหายใจเธอหนักขึ้น เหมือนห้องนี้ไม่มีอากาศพอให้หายใจ ความรู้สึกผสมผสานระหว่างสะใจและเจ็บปวดกัดกินหัวใจ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมห้อง ชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวออกมา เขาเป็นคนที่เคยยืนข้างเธอในวันที่ไม่มีใครเชื่อ แต่ครั้งนั้นเขาเลือกหันหลังไป และวันนี้เขากลับมาอีกครั้ง ใบหน้าเขาเคร่งเครียดเหงื่อไหลริน สายตาของเขาจับจ้องไปที่เธอ เหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่าง บรรยากาศในห้องหนักหน่วงจนแทบแตกสลาย เสียงเขาพูดออกมาช้าๆ เธอ คิดจริงๆหรือว่าแค่นี้พอแล้ว ทุกคนหันไปมองทันที เสียงกระซิบดังคลอเหมือนฝูงผึ้งในรังแตก ประโยคสั้นๆของเขาทำห้องที่เงียบงันกลับสั่นสะเทือน เธอหันมามองเขา แววตาเธอไม่สะทกสะท้าน แต่ลึกๆข้างในหัวใจสั่นสะเทือนเหมือนมีแรงกด ชายหนุ่มคนนั้นก้าวช้าๆ จนยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แสงไฟจากเพดานสะท้อนใบหน้าเขาให้ชัดเจน ริมฝีปากเขาขยับอีกครั้ง ความลับยังไม่ถูกเปิดทั้งหมด เธอชะงัก มือที่กำแฟ้มสั่นเล็กน้อย คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงคลื่นความจริงที่กำลังซ่อนอยู่ ไม่ใช่เพียงหลักฐานในมือ ยังมีสิ่งที่ถูกปกปิดเอาไว้รอการเปิดเผย สายตาทุกคู่หันกลับมาที่เธอ เสียงหายใจดังสะท้อน ทุกคนกำลังรอว่าเธอจะพูดอะไร บรรยากาศหนาวเย็นลงทันที ราวกับมีบางสิ่งมองลงมาจากเพดานที่สูงมืด เธอยกแฟ้มขึ้น แต่ครั้งนี้น้ำเสียงเธอสั่นน้อยๆ คุณกำลังหมายถึงอะไร คำถามนั้นทำให้ห้องทั้งห้องแทบหยุดหายใจ ชายหนุ่มคนนั้นไม่ตอบ แต่หยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกจากกระเป๋า และวางลงบนโต๊ะหัวโต๊ะเสียงดังหนักแน่น ทุกคนสะดุ้ง แววตาหลายคู่เบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก เหมือนพวกเขารู้ว่าข้างในคืออะไร แต่ไม่กล้าเอ่ยออกมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด จนแม้แต่เสียงนาฬิกายังดังเกินไปในหู เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบซองนั้น ความเย็นจากกระดาษทำให้ปลายนิ้วชา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะฉีกอก ทุกคู่ตาจ้องการกระทำของเธอ ไม่มีใครแม้แต่จะกระพริบตา เมื่อเธอเปิดซองออก แสงไฟสะท้อนกับภาพถ่ายและเอกสารด้านใน สิ่งที่เธอเห็นทำให้ลมหายใจติดขัด ดวงตาเบิกกว้างจนเลือดเอ่อ ร่างกายแข็งค้างเหมือนหิน ในมือเธอ คือความจริงที่ใหญ่กว่าที่เธอเคยรู้ ความจริงที่ไม่เพียงแต่ทำให้คนในห้องนี้ก้มกราบ แต่สามารถทำให้ทั้งโลกสั่นสะเทือน มือของเธอสั่นเล็กน้อย ภาพถ่ายที่อยู่ในมือเหมือนจะหนักกว่ากระดาษธรรมดา แสงไฟในห้องประชุมสะท้อนลงบนกระดาษ เผยให้เห็นใบหน้าของคนที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกี่ยวข้อง เสียงหายใจของเธอขาดห้วง ดวงตาไล่มองจากภาพถ่ายไปยังเอกสารประกอบ ตัวอักษรบันทึกเป็นรายงานละเอียด เต็มไปด้วยตัวเลขการเคลื่อนไหวของเงิน ชื่อบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเงามืด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ชื่อของคนที่เธอเคารพมาเกือบทั้งชีวิต หัวใจเธอกระแทกอกจนเจ็บ เสียงเต้นดังชัดเจนเหมือนกลองอยู่ในหู เธอกระพริบตาถี่ๆ พยายามไม่ให้ภาพตรงหน้าพร่าเลือน แต่มือที่ถือแฟ้มกลับหนักจนแทบจะตกหล่น ชายหนุ่มที่ยืนตรงหน้าเธอมองด้วยสายตาเย็นชา ริมฝีปากเขาเอ่ยเบาๆ นี่คือสิ่งที่เธอไม่เคยรู้และไม่เคยมีใครบอก เสียงในห้องประชุมดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงซุบซิบเสียงสะอื้นเสียงร้องอุทานเบาๆ ความเงียบที่เคยครอบงำกลับกลายเป็นความวุ่นวาย แต่ความวุ่นวายนั้นเต็มไปด้วยความกลัว เพราะสิ่งที่อยู่ในซองสีน้ำตาล คือระเบิดที่จะทำลายชีวิตของทุกคนในห้องนี้ เธอเงยหน้าขึ้น แววตาที่เคยมั่นคงกลับสั่นไหว เพราะชื่อที่อยู่ในเอกสาร คือชื่อของใครบางคนที่ผูกพันกับเธอโดยตรง เลือดในกายเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เสียงในหูแว่วคล้ายคำพูดเก่าๆที่เคยได้ยิน จำไว้นะไม่มีใครในโลกนี้ที่บริสุทธิ์จริง ผู้ชายสูงวัยที่คุกเข่าอยู่เงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบาก ดวงตาแดงก่ำมองเธอด้วยความสิ้นหวัง ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ อย่าอย่าเปิดเผยสิ่งนั้น เสียงของเขาสั่นพร่า เหมือนคนที่กำลังถูกตัดลมหายใจ ผู้คนรอบห้องต่างหันมามอง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวจนแทบไม่เหลือเหตุผล เธอหอบหายใจแรง มองภาพถ่ายในมือซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกตัวหนังสือเหมือนมีชีวิต มันกัดกินหัวใจและจิตใจเธอทีละน้อย ทำให้ขาของเธออ่อนแรง แต่เธอก็ยังยืนอยู่ตรงกลางห้องอย่างมั่นคง ชายหนุ่มคนนั้นยิ้มเย็น เธอคิดว่าแค่เอกสารที่เธอมีจะทำให้คนพวกนี้ก้มหัว แต่ความจริงคือความลับนี้จะทำให้ทั้งโลกก้มกราบเธอ เสียงคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางห้อง ทุกคนสะดุ้งเฮือก บางคนถึงกับปล่อยเสียงร้องออกมา ความตื่นตระหนกไหลผ่านทุกสายตา เหมือนทั้งห้องกำลังถูกเผาไหม้ด้วยไฟที่มองไม่เห็น เธอก้มมองเอกสารในมืออีกครั้ง ดวงตาเบิกกว้างจนแทบไร้แวว ริมฝีปากเธอสั่น เพราะเธอรู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่ในมือเธอ ไม่ได้เป็นเพียงหลักฐานธรรมดา แต่มันคือกุญแจที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ ดวงตาของเธอสั่นระริก ริมฝีปากแห้งผากจนแทบไม่มีเสียงออกมา หัวใจเต้นกระแทกอกเหมือนกลองศึก มือที่ถือซองเอกสารสีน้ำตาลหนักจนชา แต่ทุกคู่ตาในห้องยังคงจ้องมาที่เธอ เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอการตัดสินใจจากปากเธอเพียงคนเดียว เธอสูดลมหายใจลึก อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศไหลเข้าสู่ปอด แต่กลับไม่สามารถดับความร้อนที่กำลังแผดเผาในอก เหงื่อไหลลงมาตามกรอบหน้า หยดหนึ่งร่วงลงกระแทกเอกสาร ซึมเข้าไปบนกระดาษที่บรรจุความจริงอันโหดร้าย ชายสูงวัยที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ยกมือขึ้นประนม เสียงสั่นพร่าดังลอดริมฝีปาก ถ้าเธอเปิดเผยสิ่งนั้นไม่ใช่แค่เราแต่เธอเองก็จะถูกกลืนหายไป คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจ ห้องประชุมเงียบกริบในเสี้ยววินาที เสียงเข็มนาฬิกาที่กำลังเดินเหมือนดังขึ้นหลายเท่า ทุกวินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดัน จนบรรยากาศเหมือนจะบีบคั้นให้ปอดแตก เธอยืนนิ่ง สายตาจับจ้องไปที่ภาพถ่ายที่ปรากฏใบหน้าของบุคคลเพียงคนเดียว ใบหน้าที่เธอไม่อยากเชื่อว่าจะปรากฏอยู่ในนี้ ความทรงจำดีๆในอดีตแล่นเข้ามาในหัว เสียงหัวเราะ คำสัญญามือที่เคยจับเธอไว้อย่างมั่นคง กลับซ้อนทับกับเอกสารที่บอกว่า เขาคือหนึ่งในผู้สมคบคิดที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ร่างกายเธอสั่นแรง ขาอ่อนเหมือนจะล้ม แต่เธอก็ฝืนยืนตรง เพราะนี่ไม่ใช่เวลาที่จะอ่อนแอ สายตาทุกคู่ในห้องยังคงรอคอย บางคู่ตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บางคู่ตาเต็มไปด้วยความอ้อนวอน และบางคู่ตาก็เปล่งประกายเหมือนกำลังภาวนาให้เธอพูดออกมา ชายหนุ่มที่ยื่นซองมาให้ยังคงยืนอยู่นิ่ง ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย็นชา เลือกสิ เธอจะทำให้ทุกอย่างจบสิ้นลงตรงนี้ หรือเธอจะก้าวขึ้นไปในที่ที่สูงกว่าที่เธอเคยฝัน เธอกัดริมฝีปากแน่น เสียงโลหะเสียดสีกันดังขึ้นเบาๆจากด้านนอกห้อง ประตูค่อยๆถูกผลักเข้ามา ชายฉกรรจ์สองคนก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าตึงเครียด ทุกสายตาหันไปพร้อมกัน ความเงียบที่หนาหนักถูกแทนที่ด้วยความตื่นตระหนก คนทั้งห้องเริ่มลุกขึ้น เสียงเก้าอี้เสียดกับพื้นดังระงม ความวุ่นวายปะทุขึ้นในเสี้ยววินาที แต่เธอยังคงยืนนิ่ง มือกำเอกสารแน่นยิ่งกว่าเดิม เหมือนกำดาบที่พร้อมจะฟันลงได้ทุกเมื่อ ชายฉกรรจ์ทั้งสองยืนข้างประตู หนึ่งในนั้นเอ่ยเสียงทุ้มหนัก เอกสารนั้นไม่ควรตกไปอยู่ในมือใครทั้งนั้น เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้อง เหมือนคำตัดสินโทษประหาร บรรยากาศกลับกลายเป็นความเงียบอีกครั้ง แต่ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความสั่นสะท้าน ทุกคนหันมองเธอ ราวกับกำลังมองผู้ที่ถือชะตากรรมของพวกเขาไว้ทั้งหมด เธอกำซองเอกสารแน่น ดวงตาเบิกกว้าง ในหัวมีเพียงสองทางเลือก เปิดโปงออกมาตรงนี้ หรือซ่อนมันไว้แล้วรอใช้เป็นอาวุธในเวลาที่เหมาะสม ลมหายใจของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆ ห้องทั้งห้องเหมือนกำลังหมุน แสงไฟส่องลงมาจนแสบตา และในวินาทีนั้นเอง เธอก็รู้ว่า ทุกก้าวต่อจากนี้ จะไม่ใช่เพียงการล้างแค้น แต่มันคือการเดินเข้าสู่สงครามที่ใหญ่กว่าที่เธอเคยคิด เธอกำซองเอกสารไว้แน่น ปลายนิ้วซีดขาวเพราะแรงกด หัวใจเต้นดังจนเหมือนจะดังออกมันกอก ในห้องประชุมเงียบกริบ ทุกคนรอคำตัดสินจากปากเธอ ดวงตาของเธอไล่มองไปรอบห้อง ชายสูงวัยที่คุกเข่าอยู่ยังคงสั่น ใบหน้าเปื้อนเหงื่อแววตาเต็มไปด้วยความกลัว บางคนที่เคยหัวเราะเยาะกลับหลบตา บางคนกำลังสั่นเทาราวกับคนไร้ทางหนี บรรยากาศหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ชายฉกรรจ์ที่ยืนขวางประตูยังคงจับจ้อง เสียงทุ้มของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ส่งเอกสารมาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เธอหันไปมอง สายตาของเธอคมเหมือนมีด ริมฝีปากค่อยๆขยับ เอกสารนี้ไม่ได้เป็นของใครทั้งนั้น เสียงนั้นดังชัดก้องไปทั่วห้อง เหมือนคำประกาศสิทธิ์ ทุกคนสะดุ้งเฮือก ชายฉกรรจ์สองคนขยับตัว แต่ก็หยุดเมื่อเห็นสายตาของเธอ เธอก้าวไปข้างหน้า รองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังเป็นจังหวะ ทุกก้าวเหมือนแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เก้าอี้ไหว มือเธอยกซองเอกสารขึ้นสูง แสงไฟสาดกระทบจนเห็นสีหน้าทุกคนชัดเจน เสียงเธอดังหนักแน่น ความจริงในนี้จะไม่ถูกกลืนหายไปอีก คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอกทุกคน บางคนถึงกับทรุดลงกับพื้น บางคนปิดหน้าร้องไห้ เสียงโกลาหลดังระงมทั่วห้อง แต่เธอยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงกลาง เหมือนเสาหลักที่ไม่มีวันล้ม ชายหนุ่มที่ยื่นซองให้เธอในตอนแรก ยกยิ้มบางๆมุมปาก สายตาเต็มไปด้วยความพอใจ ดีเธอกำลังเลือกเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุกซู่ เหมือนก้าวเข้าสู่โลกที่มืดมนยิ่งกว่าเดิม แต่หัวใจเธอแข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อวาน เพราะเธอรู้แล้วว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ถูกกดเหยียบอีกต่อไป ชายสูงวัยที่คุกเข่าอยู่ ร้องออกมาด้วยเสียงสั่น เธอไม่เข้าใจ ถ้าเธอเปิดเผย มันจะทำลายทุกอย่าง ทั้งที่นี่ทั้งคนที่เธอรัก จะไม่มีใครรอด เสียงนั้นแทงลึกเข้าไปในใจเธอ เหมือนมือล่องหนบีบคอจนหายใจติดขัด ร่างกายเธอสั่นอีกครั้ง แต่เธอก็กำซองไว้แน่นกว่าเดิม สายตาทุกคู่จับจ้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังและความหวาดกลัว เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล เสียงเธอหนักแน่นราวกับระฆังที่ประกาศศึก ถ้าโลกทั้งใบต้องสั่นสะเทือนงั้นก็ให้มันเริ่มจากที่นี่ ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบห้อง บางคนลุกพรวดวิ่งหนี บางคนทรุดลงกอดหัว ชายฉกรรจ์สองคนรีบพุ่งเข้ามา แต่เธอฉีกซองออกในเสี้ยววินาที กระดาษหล่นกระจายเต็มพื้น ภาพถ่ายเอกสารหลักฐานทุกอย่าง กระจายไปทั่วห้องเหมือนหิมะที่โปรยลงมา ทุกคนแย่งกันเก็บแต่ยิ่งเก็บยิ่งเห็นความจริงชัด เสียงร้องอุทานดังระงม เสียงหัวใจของพวกเขาแตกสลาย ดวงตาเธอเบิกกว้าง น้ำตาเอ่อคลอ เพราะเธอรู้แล้วว่า ตอนนี้ไม่มีทางย้อนกลับ เสียงกระดาษปลิวว่อนเต็มพื้นห้องประชุม บางแผ่นถูกลมจากเครื่องปรับอากาศพัดไปติดตามกำแพง บางแผ่นร่วงลงบนโต๊ะหรูที่เคยใช้กดขี่ตัดสินผู้อื่น แต่ตอนนี้ทุกบรรทัดทุกตัวเลขทุกภาพถ่าย กลายเป็นคำพิพากษาที่ไม่มีใครหลบหนีได้ เสียงกรีดร้องยังคงดังระงม บางคนพยายามก้มเก็บกระดาษแต่กลับสั่นจนเก็บไม่ได้ บางคนวิ่งไปที่ประตู แต่ถูกชายฉกรรจ์ขวางไว้ เสียงเก้าอี้ล้มดังระงมเหมือนห้องกำลังจะถล่ม กลิ่นเหงื่อกลิ่นหวาดกลัวผสมกันจนอบอวลไปทั่ว เธอยืนอยู่ตรงกลาง แสงไฟสาดลงบนร่างทำให้เธอเหมือนเงาสูงตระหง่าน สายตาจับจ้องไปที่คนทั้งห้อง หัวใจเต้นแรงแต่ในอกกลับนิ่งสงบอย่างประหลาด นี่คือสิ่งที่เธอเฝ้ารอมาแสนนาน วันที่ความจริงถูกเปิดเผยโดยไม่มีใครกล้าปิดบังอีกต่อไป ชายสูงวัยที่เคยมีอำนาจที่สุดในห้อง มือสั่นจนเก็บเอกสารไม่ติด เขาทรุดลงกับพื้นเสียงเข่าสัมผัสพื้นหินดังชัด ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูด แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา ความหยิ่งผยองที่เคยมีสลายหายไปจนไม่เหลือแม้เงา กล้องโทรศัพท์มือถือถูกยกขึ้นหลายเครื่อง เสียงกดถ่ายรูปเสียงบันทึกวิดีโอดังแข่งกับเสียงร้อง ใบหน้าคนที่เคยหัวเราะเยาะเธอถูกจับภาพไว้ ภาพหลักฐานที่โปรยเกลื่อนพื้นถูกถ่ายเก็บ ทุกวินาทีในห้องนี้กำลังถูกส่งออกไป ไหลไปตามเครือข่ายที่ไร้ขอบเขต ไม่มีทางหยุดได้อีกแล้ว เสียงโทรศัพท์สั่นระรัว เสียงข้อความแจ้งเตือนดังไม่หยุด คนในห้องพยายามกดปิดเครื่องแต่ก็สายเกินไป ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย ชื่อในเอกสารถูกพูดถึงทีละชื่อทีละตำแหน่ง เหมือนไฟที่ลามไปทั่วทั้งเมืองในพริบตา ชายหนุ่มที่ยืนมองอยู่เงียบๆ ยิ้มบางออกมาเมื่อเห็นภาพวุ่นวายตรงหน้า เธอทำมันแล้ว เธอเปลี่ยนทุกอย่างแล้ว แต่คำพูดนั้นไม่ใช่คำปลอบใจ มันคือการประกาศว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้น เพราะเมื่อความจริงหลุดออกไปนอกห้องนี้ มันจะไม่หยุดอยู่แค่ในเมือง ไม่หยุดแค่ในประเทศ แต่จะลุกลามไปไกลกว่าที่เธอเคยคิด เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แสงไฟสาดเข้าตาน้ำตาคลอจนพร่า แต่เธอไม่ยกมือเช็ด เพราะเธอรู้ว่าต้องยืนให้ทุกคนเห็น เห็นว่าเธอคือคนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกดูถูก และวันนี้คือคนที่ทำให้โลกทั้งใบต้องก้มหัว เสียงไซเรนดังขึ้นจากภายนอกอาคาร ไฟสีแดงกระพริบลอดเข้ามาทางกระจก เสียงฝีเท้าวิ่งกระหึ่มมาจากทางเดินด้านนอก เสียงตะโกนสั่งการดังแข่งกับเสียงร้องไห้ในห้อง กองกำลังพิเศษทุกคนหยุดอยู่กับที่ ประตูถูกผลักเปิดอย่างแรง ชายในเครื่องแบบจำนวนมากทะลักเข้ามา ปลายกระบอกปืนเล็งไปทั่วห้อง เสียงร้องโวยวายดังลั่น บรรยากาศในห้องที่วุ่นวายอยู่แล้ว กลับกลายเป็นโกลาหลอย่างแท้จริง เธอหันไปมอง มือยังคงกำเอกสารแผ่นหนึ่งเอาไว้แน่น แผ่นนั้นคือกุญแจสำคัญที่สุด ชื่อบนกระดาษยังคงชัดเจน ชื่อที่ทำให้เธอแทบหายใจไม่ออกเมื่อแรกเห็น เธอรู้ ถ้าเธอมอบมันให้พวกเขาตอนนี้ เกมจะจบลงทันที แต่ถ้าเธอเก็บมันไว้ โลกทั้งใบจะกลายเป็นกระดาน และเธอจะเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ถือหมากสำคัญที่สุด สายตาเธอแข็งกร้าวขึ้น เสียงรอบตัวจางหาย เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ดังชัดหนักแน่น เหมือนกำลังบอกว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับได้ เสียงไซเรนจากด้านนอกค่อยๆเบาลง กองกำลังพิเศษทยอยนำผู้ที่มีรายชื่อในเอกสารออกไปทีละคน เสียงโวยวายเสียงร้องไห้และเสียงขอโทษค่อยๆจางหายไป ในห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจและการกดขี่ เหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง เธอยังคงยืนอยู่ตรงกลาง ในมือยังคงกำแผ่นเอกสารแผ่นสุดท้าย ใบหน้าที่เคยเปื้อนน้ำตา กลับปรากฏรอยยิ้มอันสงบ เธอก้าวช้าๆไปที่เวทีด้านหน้า ยกเอกสารแผ่นนั้นขึ้นเหนือศีรษะ และวางมันลงตรงกลางโต๊ะ เสียงกระดาษกระทบพื้นโต๊ะก้องกังวาน เหมือนเป็นสัญญาณประกาศปิดฉากทุกสิ่ง ผู้คนที่ยังเหลืออยู่ในห้องค่อยๆลุกขึ้นยืน ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะอีกต่อไป ไม่มีสายตาดูถูกอีกแล้ว มีเพียงความเงียบงัน และสายตาที่เต็มไปด้วยการยอมรับ แสงไฟจากเพดานค่อยๆหรี่ลง เหลือเพียงแสงสว่างที่ส่องลงมาบนร่างของเธอ เธอหายใจลึก ปล่อยความหนักอึ้งทั้งหมดที่กดทับมานาน เสียงประตูเปิดออก ลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามา เธอก้าวออกไปอย่างมั่นคง ก้าวเดินที่ไม่ต้องหวาดกลัวอีกต่อไป เพราะจากวันนี้ไป ไม่มีใครกล้าเหยียดหยามเธออีก และโลกทั้งใบ จะจดจำชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกดูถูก จนวันที่ทุกคนต้องยอมก้มกราบ จบตอน